คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ Saranromradio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเราคืออาเซียนออกอากาศทาง Saranromradio นะครับ พบกับผมโจอี้ทศพลนะครับ
แล้วผมณนนท์ณัฐนนท์เจริญชัยครับ
ครับวันนี้ก็ณนนท์ก็มาช่วยพี่เป็น
ครับ <laughs> ด้วยความยินดีครับ
co-host นะครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะค่อยๆสลับกันนะครับ เปิดโอกาสให้น้องๆรุ่นใหม่นะครับ
ครับ
มาช่วยมีโอกาสเป็น co-host ของรายการเราคืออาเซียน ของกระทรวงการต่างประเทศเราด้วยนะครับเดี๋ยว
ใหม่มากเลยครับ
ณนนท์ใหม่มากเลยแนะนำตัวหน่อยว่าเพิ่งมาทำงานที่นี่ได้นานยังไม่นานเนาะเพิ่งมา
<laughs> ครับ 3 สัปดาห์ครับ
3 สัปดาห์โอ้โหโดนเลิกมาเลยครับครับ
ยังไม่ถึงเดือนหนึ่งเลยครับนี่พี่โจอี้ก็ชวนมาเลย
ก็เป็น ครับเป็นนักการทูต รุ่นล่าสุดที่เพิ่งเข้ากระทรวงมานะครับ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก่อนหน้านี้ก็เข้าใจว่าเคยมีbackground มา
อ๋อ
ด้านสื่อเคยออกรายการอะไรแบบนี้มาก่อนแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นผู้ประกาศข่าวก่อนนะครับแล้วก็เป็นผู้สื่อข่าวด้วยครับ
อ่า อ่าโอเคแล้วอันนี้นอกเรื่องเราคืออาเซียนยังไงแล้วคิดยังไงอยากจะเข้ามาอยู่ที่กระทรวงมาสนใจงานกระทรวงครับ
จริงๆสนใจงานด้านการต่างประเทศอยู่แล้วครับพี่โจอีก็คืออยากทำงานด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนาะการต่างประเทศของไทยนะครับแล้วก็บทบาทของกระทรวงการต่างประเทศด้วยนะหลากหลายด้านเลยนะครับแล้วก็อยากที่จะมาลองงานในฐานะของผู้ปฏิบัติจริงนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมาสมัครเป็นนักการทูตครับ
ครับ ครับครับเพราะว่าจริงๆเรื่องงานต่างประเทศกับเรื่องงานข่าวอะไรเนี่ยมันก็มีความแบบ cross over กันอยู่เยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ได้ลองมาแล้วตอนนี้ณนนท์อยู่ที่กองอะไรเอ่ยแล้วดูความรับผิดชอบดูเรื่องอะไรบ้างครับ
ครับใช่ครับใช่ครับ อ๋อ ครับตอนนี้ผมอยู่ที่กองยุทธศาสตร์และความร่วมมืออาเซียนนะครับ02นะครับกองนี้ก็จะดูภาพรวมของอาเซียนนะครับขอบข่ายความดูแลของณนนท์เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ในส่วนของกฎบัตรอาเซียนนะครับอาเซียน
ครับ
Charter แล้วก็วิสัยทัศน์ประชาคมอาเซียนนะครับที่ผู้นำเพิ่งจะให้การรับรองไปนะครับสำหรับปี 2045 ก็คืออีก 20 ปีข้างหน้าเลยนะครับแล้วก็จะมีส่วนที่จะใกล้จะถึงเนี่ยก็คือการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนปลายปีนี้ด้วยนะครับ
อืม งานใหญ่ของกรมเราเลยนะครับครับ
งานใหญ่เลย <laughs> ใช่ ครับก็ต้องขอความร่วมมือจากทุกๆกองคือเราทำงานค่อนข้างจะเป็นเนื้อเดียวกันนะผมว่าเห็น 3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่าเป็นกรมที่
ใช่ครับครับครับ
เส้นแบ่งระหว่างกองเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยแล้วเราประสานงานกันเยอะมากครับ
น้อยมาก ครับครับใช่ครับครับก็เป็นลักษณะพิเศษของกรมอาเซียนภายในกระทรวงเรานะครับก็ดีทำให้เนี่ยได้มีโอกาสเจอกับน้องๆเพื่อนๆนะครับในกองต่างๆนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาคุยเกี่ยวกับประเด็น
ครับ ครับ
ซึ่งหลายๆคนก็ไม่รู้ว่าคือคงเคยได้ยินศัพท์เนี้ย ในเมืองไทยแล้วแหละเมืองรองเนาะ
ครับ เมืองรอง
เมืองรองหรือว่าจริงๆเดี๋ยวนี้เขาต้องเรียกอะไรนะเมืองน่าเที่ยวใช่ไหม
อืม เมืองน่าเที่ยว
เมืองน่าเที่ยวนะครับ แต่ใครหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆในอาเซียนเนี่ยเราก็คุยเรื่องนี้เหมือนกัน
ครับ
นะครับ ภายในอาเซียนเนี่ยเราใช้มีสองศัพท์ก็คือ secondary city หรือว่า middleweight city นะครับ
อืม
ทีนี้ความสำคัญของเมืองรองเนี่ย
ซึ่ง ครับ
ก็เดี๋ยวก่อนว่า เวลาเรานึกถึงเมืองรองเนี่ย เรื่อง definition เรื่องความหมายนะครับเรา แปลว่ายังไงครับ
ผมว่าต้องไม่ใช่เมืองหลวงละแน่ๆ
ใช่ครับ
ต้องไม่ใช่เมืองหลักที่เหมือนถ้าเรานึกถึงประเทศเนี้ยเรารู้สึกว่าต้องเป็นเมืองนี้แน่นอนแต่มันจะเป็นเมืองอื่นๆที่อาจจะอยู่นอกเหนือความสนใจในลำดับต้นลงไปนะครับแล้วก็ยังมีอะไรหลายอย่างที่
อืม
คนส่วนใหญ่อาจจะยังไม่ค่อยไปค้นพบหรือไปท่องเที่ยวมากเท่าเมืองหลักของประเทศนั้นๆ
ครับ ใช่ครับครับก็เป็นเมืองที่ถ้าเปรียบเทียบก็คือถ้าเกิดเมืองหลวงนี่เป็นแบบซูเปอร์สตาร์เนี่ย
ครับ อืม
เมืองรองก็คือเป็นเมืองที่เอ้ยเราคิดถึงเป็นแบบพระรองแบบรองมาจากนั้นนะครับ
อ่า พระรอง ครับ
ทีนี้ถ้าในเชิงเทคนิคเนี่ยมันก็จะมีการตีความอยู่ต่างๆกันนะครับอย่างWorld Bank เนี่ยก็เคย ทำวิจัยเกี่ยวกับเมืองรองออกมาโดยเขาให้ความหมายของเมืองรองคือเมืองที่มีประชากรอย่างน้อย100,000คนแต่ไม่ใช่เมืองหลวง
อืม อืม
อ่า
คือ100,000คนขึ้นไป
ขึ้นไปแต่ไม่ใช่เมืองหลวงของประเทศนั้นๆ
ครับ
อันนี้ก็เป็น
อา
definition หนึ่งเป็นการตีความแบบหนึ่ง มีการตีความจาก UN Habitat นะครับอันนี้จำกัดโดยไซส์ประชากรเลยคือมากกว่า
ครับ
100,000 คน แต่ไม่เกิน 500,000 คน
โอ้โฮ
นะครับ อันนี้ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าจริงๆ เรื่องการตีความเมืองรองเนี่ยหรือเมืองน่าเที่ยวเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่แต่ละ ถามว่าแต่ละคนนะครับแต่อาเซียนเองเนี่ยเราก็
อืม
คุยกันเรื่องเมืองรองเยอะนะครับเพราะอะไรเราให้ความสำคัญเรื่องเมืองรอง
ครับ
เพราะว่า เมืองรองเนี่ยก็เป็นเทรนด์ใหม่นะครับอย่างตัวอย่างนะครับ คือผมเองเนี่ย
อืม
ก็ดูประเด็นเรื่อง connectivity นะครับที่กองเศรษฐกิจอาเซียน ตอนนี้ อาเซียนเองก็อยู่ระหว่างการจัดทำ connectivity strategic plan นะครับก็คือเป็นแผนที่จะมาดูว่าเราจะสามารถเชื่อมโยงในอาเซียนได้มากน้อยขนาดไหนนะครับถ้าท่านไหนอาจจะย้อนไปดู
อืม
ที่ผมเคยให้สัมภาษณ์กับท่าน อัครราชทูตออฟนะครับท่านรองออฟนะครับก็เคยคุยเรื่องนี้อยู่นะครับ
ครับ
ตอนที่เราจัดทำ เรื่อง connectivity strategic plan อันใหม่เนี่ยทางอาเซียนก็จ้างบริษัทที่ปรึกษามาวิเคราะห์นะครับว่าเทรนด์ต่างๆ
อืม
ที่มันจะส่งผลต่อประเด็นด้านความเชื่อมโยงในอาเซียนมีอะไรบ้างนะครับ
โดยเฉพาะเลยเฉพาะเรื่องความเชื่อมโยงเลย
ใช่ครับซึ่งหนึ่งในประเด็นที่บริษัทที่ปรึกษาเขา
ครับ
identify มาก็คือเมืองรอง Rise of Middleweight Cities นะครับมันสำคัญยังไงกับอาเซียน
ครับ
คือเขาก็วิเคราะห์ว่าอาเซียนเนี่ยอยู่ระหว่าง การเปลี่ยนแปลงโดยที่เมืองรองเนี่ยจะเริ่มมีความสำคัญมากขึ้น เพิ่มขนาดมากขึ้น ขนาดในที่นี้หมายถึงขนาดของตัวเมืองนั้นเอง แต่และรวมไปถึงว่ามันก็มีเมืองรองมากขึ้นด้วย
อืม
นะครับในอาเซียนนะครับ ก็จะมีการเติบโตของ urban areas นะครับหรือว่า พื้นที่ที่เป็นเมืองนะครับที่เปลี่ยนมาจากแบบ
อา
ชาวไร่ชาวนามาเป็นความเป็นเมืองเนี่ยมากขึ้นที่อยู่ข้างนอกเมืองหลวงนะครับ
ครับ อืม
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยปัญหาที่พบในหลายประเทศอาเซียนก็คือเมืองเหล่านี้ก็ยังได้รับความสนใจ หรือว่าได้รับเงินลงทุนอะไรค่อนข้างน้อยนะครับ
อืมคือยังกระจายมาไม่ถึงใช่ไหมครับ
ใช่ครับยังกระจายมาไม่ถึงนะครับทำให้เกิด ช่องว่างทางเทคโนโลยีนะครับ
ครับ
ช่องว่างด้านรายได้ด้วยนะครับคนที่อยู่ในเมืองรองก็อาจจะยังไม่ได้รายได้มากเท่าเมืองหลวงหลักนะครับแล้วก็รวมไปถึงกฎระเบียบนะครับที่อาจจะออกมา ให้กับเมืองหลวงหลักแต่มันก็เอามาใช้กับเมืองรอง
อืม
ไม่ได้นะครับอันนี้มันก็เป็นประเด็นที่อาเซียนเขาอยากจะคุยอยากจะมาเจาะลึกมากขึ้นนะครับ โดยก็มีการพูดถึงเมืองรองหรือเมือง middleweight city หรือ secondary city เนี่ย
ครับ
ในเอกสารสำคัญของอาเซียนหลายอันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ผมว่าไปแล้วก็คือ ASEAN Connectivity Strategic Plan นะครับ
อืม
แผนยุทธศาสตร์ด้านความเชื่อมโยงอาเซียนฉบับใหม่นะครับ หรือว่าอาเซียนเองเนี่ยก็มีอาเซียน Smart City Network ด้วยนะครับ ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่อาเซียนพยายามผลักดันนะครับว่าเพิ่มจำนวนเมืองอัจฉริยะนะครับที่มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในการวางแผนเมืองหรือการ
อืม ครับ
operate เมืองมากขึ้น ซึ่งก็มีการ
อืม
identify เมืองรองที่อยากจะให้มาอยู่ใน Smart City Network นี้มากขึ้นนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอย่างในเมืองไทยเราก็จะเป็นเชียงใหม่นะครับแล้วก็มีเมืองอื่นๆ อย่างเช่นดานังเซบู ก็เดี๋ยววันนี้จริงๆ เราก็จะมาคุยเรื่อง
อ่ะ
เมืองรองในอาเซียนหลายๆแห่งนะครับ
ได้ครับ ซึ่งก็จะมีทั้งเมืองที่ผมเคยไปและไม่เคยไปนะอาจจะ
อ่า
ขอให้พี่โจอี้แชร์นะครับ
ครับ
ซึ่งเรารวบรวมมาเนี่ย10เมืองได้ไหมพี่โจอี้
ครับ 10เมืองครับ
ครับอืม
ก็คือเรียงตามความหมายที่เราได้มาจาก UN Habitat นะครับ
อ่า
100,000 ถึง 500,000 คน
ครับ
นะครับก็จริงๆ ถ้าท่านไหนเคยไปเมืองไหนก็อาจจะมาแชร์กันในคอมเมนต์ได้นะครับเอ้ยเมืองนี้น่าเที่ยวนะเมืองนี้
อืม
มีอะไรที่แบบน่าสนใจเพราะจริงๆ เราทั้งสองคนก็ยังอย่างที่นนท์ว่านะเรายังไม่ได้ไปทุกเมืองนะครับ
ใช่ครับแล้วก็10เมืองเนี้ยอาจจะไม่ใช่เมืองรองที่อยู่ในใจของคุณผู้ชมถ้ามีเมืองรองอื่นๆอีกก็คอมเมนต์มาบอกได้ด้วยนะครับ
อ่า ครับ ครับโอเคอ่ะ เมืองแรกเลยนะครับที่เราจะพูดถึงนะครับก็
อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านของเรานี่แหละ
ใช่ครับอยู่ที่เมียนมานะครับเอออันนี้ผมเคยไปเมืองมันดาเลย์นะครับ
ครับ ครับ มันดาเลย์
ครับก็เป็นจริงๆเป็นราชธานีสุดท้ายของพม่านะครับก่อนที่จะตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษด้วยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าด้วยว่าตอนที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวเมื่อต้นปีนี้นะครับก็เป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม อืม ครับ อืม
ครับ
เข้าใจว่าเป็นเมืองที่ตั้งอยู่บนรอยเลื่อนสกายพอดีเลยนะครับพอมีเหตุแผ่นดินไหวขึ้นมาเราก็จะเห็นเรื่องของศาสนสถานต่างๆที่ได้รับความเสียหายนะครับ
อืมใช่ ครับ
ก็ เราก็จะเห็นบทบาทของอาเซียนด้วยใช่ไหมครับพี่โจอี้ว่าตอนนั้นเนี่ยนอกจากเราพูดถึงในเรื่องของการหยุดยิงกันมาอย่างต่อเนื่องความพยายามในการเจรจาภายในเมียนมาเองเมียนมาโอนเมียนมาเลสเนี่ยครับก็มีเรื่องของการให้ความช่วยเหลือเมียนมาจากเหตุแผ่นดินไหวด้วยเนาะครับ
อืมใช่ ใช่ ครับครับแล้วก็อย่างที่ว่าก็คือประเด็นเรื่องเมืองรองที่เราเคยพูดไว้ว่ามันมีปัญหาหนึ่งว่า เรื่องรายได้อาจจะยังลงมาไม่ถึงนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งเนาะว่า
อืม ครับ
เราเอาความช่วยเหลือแผ่นดินไหวเนี่ยไปถึงเมืองอย่างมันดาเลย์ได้ยังไงให้รวดเร็วที่สุด
อืม
ให้ช่วยชีวิตคนได้มากที่สุด จริงๆ ถ้าพูดถึงเรื่องความช่วยเหลือเองเนี่ยไทยเราก็มีความร่วมมืออันนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ผ่านกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับ เราเคยมีโครงการพัฒนาการสอนภาษาไทยด้วยนะครับ
อืม
ที่มหาวิทยาลัยภาษาต่างประเทศที่มันดาเลย์ด้วยนะครับ
ที่มันดาเลย์
ครับก็เป็นเมืองที่สวยงามนะครับ
บรรยากาศเป็นไงครับ
อันนึงที่ผมแปลกใจเกี่ยวกับมันดาเลย์นะครับคือเป็นเมืองที่การพูดถึงเรื่องการ smart city วางผังเมืองเป็นเมืองที่วางผังเมือง เป็นแบบ grid นะคือปกติเรานึกถึงเมืองในอาเซียนเนี่ยโอ้ยถนนหนทางคดย้อยแบบ
อ๋อเหรอ ครับ ใช่
ซอยเซยเล็กอะไร
โค้งไปมาอืม
มันดาเลย์เนี่ยคือเหมือนนิวยอร์กเลยอะมีแบบ
เป็นบล็อกเหรอครับ
ถนนเป็นบล็อกเป็นสายอย่างนี้
อ๋ อ
คือเข้าใจว่าอาจจะเป็นเมืองที่ค่อนข้างใหม่หน่อยนะครับก็เลยมีวิธีการวางผังเมืองที่ค่อนข้างใหม่นี่ถ้าพูดถึงไปเรื่องแบบการวางผังเมืองเนี่ย
ครับ อืม
อันนี้ผมแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งว่ามันเดเลมีลักษณะการวางผังเมืองที่เป็น grid นะครับ
แสดงว่าอาจจะรถติดน้อยกว่านิดหนึ่ง
จำไม่ได้แล้ว <laughs> ไปมาหลายปีมากเลยครับ
<laughs> โอเค
<laughs> ครับ
ครับ
โอเคอ่ะเมืองต่อไปครับ
อ่ะ ต่อจากมันดาเลย์นะครับเมืองต่อไปเนี่ยก็อยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราเหมือนกันแล้วก็เป็นประเทศประธานอาเซียนของปีนี้ด้วยนะครับอย่างมาเลเซียนั่นเองสำหรับปีนังนะครับแล้วก็จอร์จทาวน์นั่นเอง
อืม
อันนี้เข้าใจว่ามีรถไฟวิ่งตรงจาก
อ่า
กรุงเทพเนี่ยไปเชื่อมได้ถึงบัตเตอร์เวิร์ธใช่ไหมครับ
ครับ อ่าใช่ครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งของ connectivity นะครับ เราทำยังไงที่สามารถนั่งรถไฟจากกรุงเทพอภิวัตรเนี่ยจริงๆก็เป็นเมืองที่เราสามารถนั่งรถไฟไปเที่ยวได้นะครับ
อ่า ครับ อ่า
ถ้าอยากจะ slow life หน่อยนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าที่ปีนังเรามีสถานกงสุลใหญ่ด้วยเนาะ
อืมใช่ครับ
ที่
มีสถานกงสุลใหญ่
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นเมืองที่จริงๆผมคิดว่าคนไทยหลายคนเนี่ยพอนึกถึงมาเลเซียก็อาจจะมีปีนังอยู่ใน list ด้วยว่าต้องไปให้ได้นะพูดถึงบรรยากาศอาหารแล้วก็แบบเขาเรียกอะไรนะครับศิลปะตามท้องถนน
อืม ใช่
street art อ่าครับ
ครับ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 นนท์เคยไปใช่ปะ
เคยไปอยู่ครับตอนนั้น เช่าจักรยานขี่เลยนะพี่โจอี้
โอ้โห <laughs> ครับ
<laughs> คือบรรยากาศมันสบายจริงๆครับคือมันเป็นเกาะเนาะเป็นเกาะปีนัง
ครับ อ่าครับครับ
อยู่ทะเลมีลมทะเลมีอะไร
ครับ ครับ
สบายจริงครับอืม
ครับเป็นเมืองที่จำได้ผมก็เคยไปแต่ว่านานมากแล้ว10 กว่าปีแล้วก็จำได้ว่าสถาปัตยกรรมอะไรพวกเนี้ยสวยงามมากแล้วก็เป็นเมืองนักท่องเที่ยวแล้วก็ไม่ไกลจากเมืองไทยมากเนาะบินจริงๆใกล้กว่า
อืม ใช่ ใช่ครับ
KL อีกใช่ไหมใกล้กว่า
อืม
KL
จากยะลาเบตงเนี่ยไปปีนัง
อ่า
เบตงอาจจะไปปีนังง่ายกว่าไปยะลา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับครับ ก็เดี๋ยวในอนาคตเราอาจจะมี EP นะครับ <laughs> ไปสำรวจพื้นที่เพราะว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ connectivity อีกประเด็นหนึ่งที่ผมก็เคยพูดตอนที่ออกรายการกับท่านรองออฟว่า
อืม ครับ
connectivity เนี่ยมันทำให้เรา สามารถเชื่อมโยงไม่ใช่แค่ทางกายภาพ คือมันไม่ได้เกี่ยวแค่กับว่าเปิดเส้นทางการบินหรือว่านั่งรถไฟนะ
อืม
แต่มันทำยังไงให้เราสามารถข้ามไอ้ตรงด่านได้นะครับเรามีฟรีวีซ่าใช่ไหมครับ เรามีกฎระเบียบที่ทำให้เราเนี่ยสามารถสะพายเป้ข้ามไปได้นะครับรวมไปถึงข้ามไปฝั่งนู้นแล้วเราสามารถใช้ banking app จากบ้านเราได้ไหมอันนี้คือเป็นใช่ครับ
อ๋อสแกน
อันนี้ก็เป็นประเด็นอันหนึ่งที่เราอยากจะเสริมสร้างความร่วมมือด้าน
อ๋อ ง่ายเลย
ความเชื่อมโยงภายในอาเซียนนะครับทำให้คนเราสามารถไปมาหาสู่แบบนี้กันได้ง่ายขึ้นนะครับ
ครับ อืมแต่ว่า connectivity เนี่ยเป็นเรื่องของความเชื่อมโยงระดับประชาชนด้วย
ใช่
อืม
ครับครับ
ครับ
ครับต่อไปครับต่อไปจริงๆก็อยู่บ้านเราเอง
โอเค เมืองต่อไป
<laughs> นะครับอันนี้ตาม list เลยครับ
ใช่ครับ เป็นหนึ่งในอาเซียน Smart City ด้วยนะครับนั่นก็คือจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ศูนย์กลางวัฒนธรรมล้านนาภาคเหนือของเรานี่แหละ
ครับครับแล้วก็ที่น่าสนใจเกี่ยวกับเชียงใหม่อันหนึ่งนะครับผมว่าตอนนี้
อืม
มันเริ่มเป็นพื้นที่ที่ digital nomad ไปอยู่มากขึ้นนะครับ
อืม
ไปแล้วก็สังเกตว่ามีคนที่ทำงานแบบรีโมทนะครับไปใช้ชีวิตอยู่ที่เชียงใหม่ด้วยอาจจะด้วย pace ที่ ชิลๆกว่ากรุงเทพอะไรแบบนี้นะครับ
ครับ
ก็สังเกตว่า และอันนี้ก็เป็นประเด็นที่รัฐบาลไทยเราก็ผลักดันด้วยเนาะอย่างดิจิ
อืม
t อลวีซ่า DTV อย่างเนี้ยก็ทำให้
ครับ
digital nomad สามารถมาทำงาน ที่เมืองอย่างเชียงใหม่ได้เช่นกันนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมนึกขึ้นมาได้ก็คือ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เองนะก็ทำอะไรหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเป็นศูนย์กลางองค์ความรู้ในภาคเหนือด้วยนะครับตรงนั้นก็จะมีเรื่องของคาร์บอนมีเรื่อง
อืม ครับ
โซลาร์เซลล์นะครับต่างๆที่เขาก็พยายามพัฒนาให้เป็นมหาวิทยาลัยแบบอัจฉริยะด้วยในขณะเดียวกัน
ใช่ ครับ ครับครับ
ครับ
โอเคครับต่อไปนะครับอันนี้อยู่ที่เราไปทางฝั่งเวียดนามบ้างนะครับ
อืม
เมืองหนึ่งที่น่าสนใจก็คือดานังนะครับ
ดานังครับ
ดานังอันนี้
เป็นเมืองที่คนไทยหลายคนก็ชอบไปเที่ยวนะผมได้ยินหลายคนไป
เนอะ ยังไม่เคยไปผมยังไม่เคยนนท์เคยไป
ไม่เคยไปเหมือนกัน <laughs> แต่ว่า รู้สึกว่าจะโดดเด่นในเรื่องของการเป็นเมืองที่อยู่ติดกับทะเล
อืมครับ
นะครับอยู่ทางตอนกลางของเวียดนามเพราะฉะนั้นอากาศเนี่ย ก็จะไม่ได้เหมือนฮานอย
ครับ
แล้วก็จะไม่ได้เหมือนโฮจิมินห์เท่าไหร่นักด้วย
อ่า ครับครับ
ครับ
ครับอีกเมืองหนึ่งที่ถ้าพูดถึงเวียดนามแล้วนะครับก่อน ดานังก็คือไฮฟองอันนี้ก็อยู่เวียดนามเหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับก็
ไฮฟองเนี่ยจะเป็นเมืองท่าที่สำคัญในทางภาคเหนือ
อ่าครับครับ
อืม นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าเวียดนามเองก็มีหลายเมืองที่น่าสนใจนอกเหนือจากฮานอยที่อยู่ทางตอนเหนือแล้วก็โฮจิมินห์ซิตี้ที่อยู่ตอนใต้
ใช่ ใช่ครับครับเวียดนามเนี่ยมีเมืองรองเมืองน่าเที่ยวจำนวนมากเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็เนี่ยแหละครับอันเนี้ยคือโจทย์ของอาเซียนว่าเราจะทำยังไงให้คนไทยเราสามารถอย่างเนี่ยจากไทยเราสามารถบินไปเมืองรองอย่างนี้ได้นะครับสามารถเดินทางไปมาหาสู่ได้อย่างสะดวกขึ้น
อืม ครับ
นะครับเพื่อที่จะ นำ การค้าและความร่วมมือมาสู่เมืองเหล่านี้และในขณะเดียวกันก็นำ เงินและการค้ามาสู่เมืองรองของไทยเราเองด้วยเช่นกันนะครับ
ครับ
จากเวียดนามแล้วเราเปลี่ยนไป ไกลนิดนึงนะครับ
อ่ะ
ไปทางฟิลิปปินส์บ้างมีเมืองรองอะไรที่น่าสนใจในฟิลิปปินส์บ้างครับ
ฟิลิปปินส์เนี่ยหลายคนพูดถึงมะนิลาไปแล้วนะครับวันนี้เรามาคุยเรื่องเซบูกันหน่อย
ครับ อืม
เซบูนี่ถือว่าเป็นเมืองใหญ่อันดับ2ของประเทศเลยนะครับ
ครับ
แล้วนอกจากการเป็นเมืองที่หลายคนอาจจะไปท่องเที่ยวไป visit ไป เยี่ยมเยียนกันบ้างแล้วเนี่ยนี่ที่เป็นศูนย์กลางทางด้านของธุรกิจท่องเที่ยวแล้วก็ไอทีของฟิลิปปินส์ด้วยนะครับเซบู
อืม ครับ ครับครับ
เพราะฉะนั้นก็จะมีลักษณะหนึ่งที่คล้ายๆกับเชียงใหม่ก็คือจะเป็นที่ที่ดึงดูด
อืม
digital nomad ด้วยเช่นเดียวกัน
อ่า ใช่โอ้โหนึกสภาพออกเลยทำงานแบบริมทะเลเปิดแล็ปท็อปมาเออสบายเนอะ
เออ นะสบายครับทำงานแบบรีโมท
<laughs> ในขณะที่เราอยู่ในออฟฟิศของเรา <laughs> นะครับ
ก็จะแตกต่างกันแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นจุดหนึ่งที่ดึงดูดได้มากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยมาแล้วไปเนาะขาจรแต่ว่า digital nomad เนี่ยเขาอาจจะใช้เวลาที่ยาวนานกว่าใช่ไหมครับ
ครับ อ่าครับ ใช่ใช่ครับครับครับนอกจากเซบูแล้วในฟิลิปปินส์ก็ยังมี
อีกเมืองหนึ่งเป็นบ้านเกิดของอดีตประธานาธิบดีดูเตเต้นะครับนั่นก็คือเมืองดาวาวนะครับดาวาว
นะครับ อ่าครับ ครับ ครับของเกาะมินดาเนาใช่ไหมครับครับ
อืม ใช่ครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งในเมืองนำร่องของอาเซียน Smart City ด้วยนะครับ
อ่า ใช่ครับ
แล้วก็ที่นี่เนี่ยเรียกได้ว่ามีบทบาทในทั้งด้านของโลจิสติกในฐานะเมืองท่าในขณะเดียวกันก็เป็นเมืองเกษตรกรรมด้วยนะครับที่นั่นก็ปลูกในเรื่องของการส่งออกกล้วยแล้วก็ผลไม้เมืองร้อนด้วยครับ
ครับ อืม อืมครับครับ
เราจะเห็นคุณลักษณะที่แตกต่างกันของแต่ละเมืองนะซึ่งเป็นสิ่งที่โดดเด่นมากนะในอาเซียนนะครับ
ใช่ครับครับเพราะตะกี้เราอย่างของเราเชียงใหม่เนาะเมืองกลางภูเขา
ครับ
ภาคเหนืออากาศเย็นนะครับ
อืม
เราไปถึงทะเลนะครับทีนี้ต่อไปก็คือเราไปทางเกาะมั่งนะครับ
อ่า
ที่อินโดนีเซียก็มีเมืองรอง ที่น่าสนใจเช่นกันนะครับอย่างเช่นบันดุงนะครับ
บันดุง คือชื่อบันดุงเนี่ยพี่โจอี้ <laughs> อยู่ในข้อสอบเข้าด้วยนะ
อ๋อเหรอ
<laughs> บันดุงการประชุมบันดุงนะครับที่เกี่ยวข้องกับการประชุมเอเชียแอฟริกาเมื่อปี 1955
<laughs> นะ อ่า ครับ ครับครับ โอ้โห
ซึ่งมันก็จะมีเรื่องอย่างนี้นะครับชื่อเมืองก็จะเป็นชื่อการประชุมบ้างหรือ Bangkok Declaration ของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า การประชุมอะไรอ่าอ่าครับครับแล้วตอบได้ไหม
<laughs> ตอนนั้นก็ตอบได้ครับตอบได้
<laughs> ครับ
<laughs> ก็เลยเข้ามานะครับตรงนี้แล้วก็นี่แหละเป็นเมืองแห่งการศึกษาและนวัตกรรมด้วยเป็น
อืม อืม
Smart City ด้วยเช่นเดียวกันและเข้าใจว่าบรรยากาศก็เย็นสบายเพราะอยู่ท่ามกลางหุบเขา
ครับ อืมครับครับครับ
นะครับของอินโดนีเซียครับ
ครับเนี่ยน่าสังเกตนะครับว่าทั้งไทยอินโดนีเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์เนี่ยก็พยายามสร้างเมืองรองเหล่านี้ให้กลายเป็นเมืองด้าน ดิจิทัลนะครับ
ครับ
ก็เป็นเทรนด์ใหม่นะครับที่แบบคนมาทำงานเนี่ยอย่าง digital nomad อย่างเนี้ย
อืม
ก็ เลือกเข้าไปทำงานในเมืองเหล่านี้นะครับและเราก็พยายามส่งเสริมประเด็นนี้ในขณะที่ประเทศเพื่อนๆในอาเซียนของเราก็ส่งเสริมเรื่องนี้เช่นกันนะครับก็เป็น
ครับ
global trend อันหนึ่งนะครับ
รู้สึกว่าอาเซียนก็จะแตะเรื่องดิจิทัลอยู่เหมือนกัน
โอ้
ที่มีดิจิทัล DEFA ครับใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับครับเยอะเลยครับตอนนี้ก็ อันนี้ก็เป็น segue นิดหนึ่งนะครับตอนนี้อาเซียนก็อยู่ระหว่างการเจรจาอาเซียน Digital Economy Framework นะครับ DEFA นะครับ
ครับ
ซึ่งพอเจรจาเสร็จแล้วเนี่ยจะกลายเป็นความตกลงด้านเศรษฐกิจดิจิทัลระดับภูมิภาคอันแรกของโลกเลยนะครับ ถามว่ามันคืออะไรมันก็เป็นการว่าจริงๆตอนนี้ประเทศอาเซียนในแต่ละกรอบ ก็มีการออกกฎระเบียบด้านดิจิทัลมาอยู่บ้างแล้วนะครับแต่อันนี้เราจะพยายามทำให้เป็นกรอบใหญ่เลยนะครับว่า
อืม
อย่างเช่นเรื่องการค้าขายทางดิจิทัลนะครับ
ครับ
ประเด็นเรื่อง Cyber Security รวมไปถึงเรื่อง AI นะครับที่เป็นประเด็นใหม่ที่มาแรงมากตอนนี้นะครับเราก็จะพยายามสร้างกฎระเบียบ รวมถึง เป็นหลักการนะครับให้ประเทศอาเซียนทั้งหมดสามารถอยู่ร่วมกันนะครับแล้วก็ช่วยกันพัฒนาด้านเศรษฐกิจดิจิทัลด้วยซึ่ง
อืม
ความตกลงนี้ถ้าเกิดว่า ผู้ประกอบการหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ได้เต็มที่เนี่ยก็คาดว่าสามารถ
อืม
จะทำให้ขนาดเศรษฐกิจดิจิทัลของอาเซียนเนี่ยขยายไปถึง2ล้านล้านดอลลาร์ภายในปี 2030 นะครับจากที่เดิมเนี่ยมีการประมาณว่า เศรษฐกิจดิจิทัลอาเซียนจะอยู่ที่ประมาณ1ล้านล้านดอลลาร์นะครับก็คือขยายได้2เท่าเลยนะครับ
ครับ โอ้โห
ตอนนี้ก็ยังเจรจากันอยู่แต่ว่าคาดว่าจะ เจรจาแล้วเสร็จในประเด็นที่สำคัญเนี่ยภายในปีนี้แล้วก็น่าจะสามารถ
อืม
ลงนามมีผลบังคับใช้ได้ประมาณปีหน้านะครับ
ครับซึ่งไทยเรามีบทบาทสำคัญในการผลักดัน
สำคัญมากครับเพราะเราเป็นประธานเลย
อืม อ
<laughs> นะครับ
๋อนี่ครับ
ทาง สำนักเจรจาการค้าของกรมเจรจาการค้านะครับ
ครับ
เป็นประธานการเจรจาตอนนี้ก็เจรจาค่อนข้างบ่อยเลยนะครับเพราะว่ามันก็มีประเด็นแบบเล็กน้อยรวมถึงประเด็นใหม่ๆขึ้นมาตลอดนะครับด้านดิจิทัลมันไปเร็วมากนะครับ
อืม ครับก็ต้องรอติดตาม
ครับก็ติดตามต่อไปก็อาจจะเป็นหนึ่งในผลของเนี่ยกลับไปที่ การประชุม summit ปีนี้นะครับก็คาดว่าอาจจะมีอะไรประกาศเกี่ยวกับความตกลงอันนี้นะครับก็ watch this space ต่อไปเดี๋ยวกลับมาที่เรื่อง smart city กันต่อนะครับ
ครับเดี๋ยวรอ ติดตามกัน ค รับ โอเค
เรายังเหลืออีก2เมืองนะครับก็จากอินโดนีเซียทั้งคู่นะครับ
ครับเมืองที่2เนี่ยคือเมืองเมดานนะครับเมดานเป็นศูนย์กลางสำคัญนะครับเป็นเมืองใหญ่ที่เกาะสุมาตราครับซึ่งก็ใกล้ๆทางฝั่งของ
อืมครับ
mainland ของอาเซียนเลยนะครับแล้วก็เป็นอุตสาหกรรมแน่นอนเป็นศูนย์กลางของในเรื่องของปั๊มน้ำมันนะครับซึ่งก็จะเป็น สินค้าสำคัญของทางอินโดนีเซียนะครับแล้วก็มีท่าเรือที่เชื่อมต่อสินค้าจากอินโดนีเซียออกสู่ทั่วทั้งโลกด้วย
ครับ
ครับ
ครับแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับก็เป็นเมืองรองที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ
อืม
แต่ก็อย่างว่าคือยังไม่ใช่เมืองหลวงก็อยู่ในอินโดนีเซียเช่นกันเพราะว่าอินโดนีเซียก็เป็นประเทศที่ประชากรเยอะที่สุดในอาเซียนนะครับก็ไม่น่าแปลกใจนะครับ
ครับ ซึ่งน่าสนใจมากเพราะว่าเมืองนี้คือสุราบายาสุราบายาเนี่ยด้วยความที่เป็นเมืองใหญ่คนก็จะคิดว่าต้องเป็นแบบ
อ่าสุดท้าย
urbanize มากต้องมีตึกรามีอะไร
ครับอืมอืม
แต่ประเด็นคืออินโดนีเซียเขาพยายามผลักดันให้สุราบายานี่เป็น Green City ด้วยนะครับ
อืมครับ
เป็น Green City พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสีเขียวเช่นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ถึง100แห่งเลยทีเดียวน่าสนใจมากอืม
อืมครับ ครับก็น่าสนใจนะครับว่าแต่ละ ประเทศเนี่ยเขาก็มีแนวทาง market เมืองต่างๆของเขายังไงนะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็ย้อนกลับไปเรื่อง
ครับ
connectivity นะครับ
ครับ
คือหนึ่งใน strategic measure ของเอกสาร ASEAN Connectivity Strategic Framework เนี่ยนะครับก็คือ Smart and Sustainable Urban Development เรามา break down นิดหนึ่ง Smart นะครับแน่นอนเรามีเครือข่ายเรื่อง
โอเค
Smart City อยู่แล้ว เราก็ต้องการให้เมืองพัฒนาไปอย่างอัจฉริยะนะครับเอาเทคโนโลยีเอาอินเทอร์เน็ตมาใช้ในการบริหารเมืองให้มากขึ้นนะครับ
ครับ
Sustainable นี่ก็เป็นประเด็นที่สำคัญนะครับการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ
ความยั่งยืน
Urban ก็คือการพัฒนาพื้นที่เมือง
ครับ
ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าหลายพื้นที่เนี่ยมันก็จะมีความกลายเป็นเมืองมามากขึ้นนะครับ อย่างเช่นนะครับ มีการคาดการณ์นะครับว่าใน 2 ทศวรรษต่อจากนี้นะครับ 20 ปีต่อจากนี้เนี่ยจำนวนประชากร อาเซียนที่อยู่ในพื้นที่ที่จำกัดความว่าเป็นเมืองเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 130 ล้านคน
โอ
นะครับ
้
ก็คือจากคนที่เคยอยู่ตามหมู่บ้านตามพื้นที่ที่เป็นอาจจะเป็นแบบ
ครับ
ชานเมืองหรือชนบทเนี่ย
ชนบท อ่า
จะกลายมาเป็นคนที่อยู่ในเมืองมากขึ้นถึง 130 ล้านคน
เยอะนะครับเนี่ยอืมไม่น้อยเลย
ครับ เรา จะ บริหารจัดการเมืองยังไงให้สามารถรับมือกับเทรนด์ใหม่นี้ได้
ครับ
รวมไปถึงนะครับ อีกเทรนด์หนึ่งก็คือ urban sprawling urban sprawling ก็คือการที่เมืองพื้นที่เมืองเนี่ยขยายตัวออกไปไปถึงชานเมืองนะครับ
พูดในเชิงพื้นที่เนาะเพราะว่ามันกว้างขึ้น
ใช่ครับ ครับอ่ะอย่างพูดถึงตัวอย่างบ้านผมยังได้เลยบ้านผมอยู่แถวฝั่งธนนะครับ
ครับ อ่า
สมัยก่อนตอนเด็กๆนี่โอ้โหแบบ
เป็นไงครับ
คือโดนเพื่อนๆล้ออะว่าแบบเอ้ย
ฝั่งธนนะ
บ้านนอกมากอ่ะอย่างอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ย
อืม
เพื่อนๆที่แบบบ้านอยู่แถวฝั่งพระนครอยู่บ้านอยู่สุขุมวิทอะไรอย่างเงี้ยมีเน็ตความเร็วสูงใช้ดู
ครับ
YouTube อะไรได้ตั้งแต่แบบสักประมาณปี 2005 อะไรอย่างเงี้ย
โอ
ของผมนี่ยัง้เป็นใช้ dial-up อยู่นะไอ้อีดออดอีดออดจำได้
อ่า จริงเหรอ
ไม่รู้เกิดทันกันนะป่ะนะจนถึงประมาณปี 2008จำได้เลย
โอ้ 3 ปี
คือ ตามหลังเขา3
อืม
ปีจนกว่าจะมีอินเทอร์เน็ตแบบความเร็วสูงมาใช้ที่บ้าน
คือแค่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปเนี่ยความเร็วเน็ตต่างเลย
ใช่ครับ อันนั้นแต่อันนั้นก็อย่างว่านะครับ20กว่าปีมาแล้ว
ครับ ครับ
หรือแม้แต่ สั่งอาหารอย่างเงี้ยโอ้เพื่อนเพื่อนในเมืองมันก็มีแบบตอนนั้นคือก่อนเดี๋ยวนี้มันสั่งทางสมาร์ทโฟนในสมัยก่อนคือต้องโทรไปที่ร้านใช่ไหม
โอ้ง่ายมาก อ่า
มีร้านพิซซ่าร้านไก่ทอดอะไรพวกเนี้ยสั่งได้
อ๋อ จำเบอร์กัน
ฝั่ง มันจะมีเบอร์ของผมไม่มีนะของผมไม่มีถ้าอยากกินร้านพวกฟาสต์ฟู้ดอะไรเงี้ยต้องนั่งรถไปที่ห้างยังส่งไม่ถึง
<laughs> ไม่มี โอ้โห คือไม่ได้อยู่ในเขตพื้นที่ให้บริการโอ้โห
อ่า ใช่ใช่ครับอันเนี้ย แต่ในขณะที่ทุกวันเนี้ย
ครับ
ผมแทบไม่ต้องเข้ามาแถวฝั่งพระนครแถวแถวบ้านผมฝั่งธนเนี่ยมีหมดแล้ว
เยอะแยะ
ร้านอาหารอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง
ครับ
ร้านกาแฟอะไรมีทุกอย่างเลยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของ
อืม
urban sprawling ที่แม้แต่คนในกรุงเทพเราเองเนี่ย
สัมผัสได้
ก็เจอนะครับสัมผัสได้นะครับ
<chuckles>
หรือว่าเนี่ยรถไฟฟ้าสมัยก่อนนี้
ครับ
สมัยก่อนผมจำได้เลยตอน BTS เปิดใหม่เนี่ย แม่ผมขับพาผมเข้ามาในเมืองเพื่อที่จะมานั่งรถไฟฟ้าคือแบบเอ้ยมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่
ครับ เพราะมันอยู่แต่ฝั่งพระนคร
ที่มัน ใช่ครับแต่เดี๋ยวนี้ก็คืออ่ะอ๋อเดี๋ยวเราก็นั่งรถไฟฟ้ามาทำงานได้ละใช่ไหม
เออ ได้
หน้าบ้านผมนี่ก็กำลังสร้างสายใหม่อยู่นะครับทำให้รถติดมากเลย
อ๋อ
แต่ <laughs> anyway แต่มันก็เข้าใจได้ว่าเป็นความจำเป็นเพื่อที่จะ สร้างความเชื่อมโยงนะครับแล้วก็ลดการใช้รถยนต์
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งของ urban sprawling นะครับว่าการที่เกิด urban sprawl มากขึ้น หรือว่าพื้นที่ที่กลายเป็นพื้นที่เมืองมากขึ้นเนี่ยก็ สร้างปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถนะครับเมืองที่ต้องพึ่งพาการใช้รถมากขึ้น ก็สร้างปัญหารถติดสร้างปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมนะครับเมืองไหนที่มองการไกลไปเนี่ยเขาก็ต้องสร้างพวก public transport เตรียมเอาไว้นะครับ
อืม ซึ่งดูจะเป็นความท้าทายที่หลายๆเมืองในอาเซียนก็เจอเนาะไม่ใช่แค่กรุงเทพ
ใช่ ใช่ครับแน่นอนครับเมืองเดียวที่ผมเคยไปในอาเซียนนะรถไม่ติดนะเมืองที่ขนาดใหญ่พอสมควรคือ
นะครับ คือ
เนปิดอร์
อ๋อ
<laughs> เพราะ
เนปิดอร์เราไม่ติดนะ
20 เลน <laughs> ขับไปเถอะไม่มีปัญหาเลยนะครับ
<chuckles> ยิ่งใหญ่เลย ครับ
ครับอันเนี้ยก็ทำให้เห็นว่าประเด็นเรื่องเมืองรองเนี่ยมันก็ไปเชื่อมโยงกับการพัฒนาด้านต่างๆในอาเซียนมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการวางแผนเมืองนะครับเรื่อง
อืม ครับ
public transport นะครับเรื่อง
อืม
ยานยนต์สาธารณะนะครับ
ครับ
รวมไปถึงเรื่อง aging population ด้วยนะครับอันนี้ aging society อันนี้แน่นอนเมืองไทยของเราก็เป็นประเทศหนึ่งที่กำลังจะเข้าสู่
โอ้สำคัญเลย ครับ สังคมผู้สูงอายุ
aging นะครับสังคมผู้สูงอายุประเทศอื่นๆในอาเซียนก็จะมีสิ่งนี้เช่นเดียวกัน
ครับ
ซึ่งเวลาเรามาวางแผนเมืองรองเนี่ย ซึ่งหลายเมืองก็อาจจะเป็นเมืองที่จะมีผู้สูงอายุอยู่ด้วยนะครับ
ครับ
อาเซียนก็ต้องมาคุยกันว่าเราจะทำยังไงให้เมืองเหล่านี้สามารถ รองรับ
อืม
สังคมผู้สูงอายุได้เช่นกันนะครับ แล้วก็รวมไปถึงสร้าง เมืองที่มีความทันสมัย มีความเป็น urban มีความเป็นเมือง แต่ก็ยังมีพื้นที่สีเขียว
อืม
นะครับ ไม่ว่าจะให้เนี่ยคนสูงอายุหรือว่าเด็กๆนะครับ หรือคนทำงานอย่างพวกเราเนี่ยเนาะ
ครับ
ทำงานอยู่ในออฟฟิศเสร็จเราก็อยากออกไปเห็นแบบพื้นที่สีเขียวมีอากาศใช่ครับ
พื้นที่พักผ่อนหน่อยอา
แสดงให้เห็นว่าทั้งหมดเนี่ยมันประเด็นมันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับ
เป็นโจทย์ใหญ่เหมือนกันนะครับที่อาเซียนต้องเจอแล้วก็ต้องพยายามแก้ดูและ
ครับ
figure out ดูนะครับว่าจะทำยังไงเพราะว่าแน่นอนความร่วมมือในอาเซียนเนี่ยไม่ใช่แค่ระดับผู้นำหรือเป็นเอกสารหรือเป็นอะไรแต่ว่าต้องเป็นสิ่งที่ทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชนประชากรอาเซียนเนี่ยดีขึ้นด้วยในทุกๆด้านเลยนะครับ
ครับ ครับแล้วก็เป็นความเชื่อมโยง กับประเด็นไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเมืองเนาะอย่างว่าเรื่องการหารือระหว่างผู้นำด้าน
อืม ครับ
นโยบายนะครับด้านเศรษฐกิจเนาะ การสร้างรายได้นะครับแล้วก็ด้านสังคมนะครับ
ครับ
ก็ ทำให้เห็นว่าแค่ประเด็นเรื่องเดียวเนี่ยเรื่องเมืองรองเนี่ยเราเอามาพูดกันได้เป็น episode นึงเลยแล้วก็มีความเชื่อมโยงกับแผนและการทำงานของอาเซียนในทุกระดับเลยนะครับ
แตกได้เยอะมาก ครับก็ต้องติดตามต่อไปนะพัฒนาการของอาเซียนแล้วก็การหารือในแต่ละส่วนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมเมืองรองที่อยู่ในใจจะเป็นเมืองไหนบ้างคอมเมนต์มาได้นะครับบอกเราหน่อยนะครับ
ครับเราจะได้ลองไปเที่ยวกันบ้าง <laughs> นะครับ
<laughs> ใช่ครับ
โอเคครับงั้นสำหรับวันนี้นะครับผมโจอี้แล้วก็น้องนนท์นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรายการเราคืออาเซียนนะครับแล้วก็พบกันใหม่สำหรับ EP ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ